สวัสดีครับอยู่กับผมกิ๊กกันด้ามอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม Grand Summoner นะครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปมาสักพักใหญ่ๆนะ เพราะว่ามันเป็นเกม เล่นไม่ได้เติมนะครับ ถึงเติมก็ไม่ได้อัดคลิปนะ ก็เอาตรงๆกันนะว่าอันนี้ก็คือ ID รองผมนะ ก็คือ ID ที่ตอนเล่นแล้วได้เมลตี้ถ้าไม่นับ ID หลักนะ ID หลักก็ไม่ได้เมลตี้ได้ทุกตัวใน Shield Hero 2 นะ แต่ไม่ได้เมลตี้แค่นั้นแหละ ส่วน ID นี้ผมขอยอมรับตรงๆก่อนนะว่าเกม Grand Summoner นั้น ไม่ได้เหมือนเกมอย่างไอ้นาโตะชิโนบิคอลเลกชันชิปโปลัมบูนะครับ เพราะเกมนั้นมันเป็นเกมญี่ปุ่นแล้วทางญี่ปุ่นเขามีตัว ไฟล์เกมหรือว่าพวกอะไรระบบตรวจจับว่าถ้าเราเล่นในแอปจำลองในคอมอ่ะมันใช้ไม่ได้มันเล่นในคอมไม่ได้นะครับเอาง่ายๆนาโตะชิโนบินะ ส่วน Grand Summoner นั้น ผมก็ เล่นในมือถือ 2 เครื่องนะ ก็เหมือนกับ2 ID แหละ แต่หลักๆก็อันเนี้ยอันที่กำลังเล่นอยู่อันเนี้ยที่เป็นของ ID Melty นะ ก็คือผมเล่นในแอปโปรแกรมจำลองของคอมนะ อย่าง LD Player นะครับ มันก็เล่นได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ ID นี้ก็พอมีเพชรเหลืออยู่ 129 ก็สามารถสุ่มหามิรันดาได้ 2 รอบนะครับ อย่างรอบนี้ก็พูดถึงว่าตัวละครมาใหม่ของเกม Grand Summoner ก็คือมิรันดานะครับ หนึ่งใน category Phantom Sniper นะครับ ก็อย่างรอบก่อนก็เป็นฮาร์ดนะ รอบนี้ก็เป็นมิรันดา ส่วนรอบต่อๆไปเป็นตัวอะไรก็รอลุ้นเอาแล้วกันว่าเกมจะปล่อยตัวอะไรมา แต่เหมือนผมจำได้ว่าตอนประมาณสักต้นปีอ่ะสักประมาณที่มี crossover ไอ้สลามเข้าของฝั่ง global เนี่ย เหมือนว่าไอ้ตัวมิรันดาเนี่ยมันเข้าเซิร์ฟ JP มาสักพักใหญ่ๆเลยหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนผมคุ้นๆว่าตอนนั้นเหมือนผมไปดู Grand Summoner ตัวของ QOO App นะ แล้วเหมือนเห็นหน้าปกในการโปรโมทจะเป็นมิรันดามาสักพักแล้วป่ะ เหมือนว่ามิรันดาเนี่ยเข้าเซิร์ฟ JP มาประมาณเกือบปีเกือบ จะ8ถึง10 เดือนได้แล้วหรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจนะแต่เหมือนผมจำได้ว่าตอนประมาณสลามอ่ะ ผมก็นึกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะเซิร์ฟ JP จะเป็นสลามเหมือนกัน ก็คือเป็นสลามแหละ แต่ว่าพอสลามเสร็จแล้วเหมือนเขาจะเป็นไอ้มิรันดาเลยหรือเปล่า ก็ผมคุ้นๆตัวการ์ดอะว่าเหมือนเคยเห็นของเซิร์ฟ JP มานะ แต่ก็ไม่พูดต่อแล้วกัน สุ่มมาเลย ก็อย่างอันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือสุ่ม ด้วย ID LD Player นะครับ ID ของ LD Player ไม่ใช่มือถือนะ มือถือก็มือถือต่างหากก็ ค่อยว่ากันแล้วกันหุ้ย ตู้ไม่ได้การันตีนะครับตู้เนี้ยแต่ผมสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ลองเอา ID หลักตัวเองสุ่มไปรอบหนึ่งนะ คืออย่างต่ำๆมันก็ได้เหมือนจะได้5ดาวตัวหนึ่งนะทั้งที่มันไม่ได้อยู่ในเหล็กการตี แต่ไอตัวที่ออกมาก็ ไร้คุณภาพครับ ตัวก็5ดาวเก๊มั่ง5ดาวแท้มั่งแต่ก็ตัวแบบโอ้โหพระเจ้าหาวงั้นอะ ก็ตัวละครมาใหม่ของเกมก็ประมาณนี้แหละครับ ตั้งแต่ hard และแล้วก็ตัวถอยมาจาก hard โอ้โห ฟาเวลลี่ ก็ตัวตอนเริ่มเล่น ที่ผมเคยพูดไปในคลิปไหนไม่รู้สักคลิปหนึ่งอ่ะแต่ผมจำได้ว่าตอนเริ่มเล่นมามีตัวนี้แล้ว ชีวิตผมก็ดีขึ้นนะ กลางเกาะสมัยนั้นก็เล่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเลยนะก็ เกลือไป แล้วก็ลืมพูดถึงตัวละครในตู้นี้ก่อนนะหลักๆหน้าตู้ที่คนให้ความนิยมและสนใจก็คือมิรันดานะตัวละครใหม่ของ Grand Summoner รองมาก็เป็นเซียร่า อารูลู เลมแล้วก็ เนอริมนะครับ ก็ มิรันดา เซียร่าก็ไม่เอาแล้วตอนนี้อยากได้มิรันดาอย่างเดียวเลย แต่ก็พยายามต้องคนที่จะสุ่มตามก็ต้องพยายามดูและเข้าใจก่อนนะว่ามันเป็นตัวละครใหม่ rate ในที่การสุ่มครั้งนี้ไม่มีการันตี5ดาวไม่แต่ครั้งเลยนะเพราะเนื่องจากเป็นตัวละครใหม่โอกาสในการได้มันยากมาก นั่นแหละครับคุณผู้ชม คือไปดิ ก็ ทำใจนะครับออกยากส่วนในพวก Shaman King เนี่ยเดี๋ยวผมไม่ค่อยทำสุ่มนะเดี๋ยวรอสุ่มเป็นตั๋วดองทีเดียวเลยนะได้เล่นมั่งไม่ได้เล่นมั่งพอนึกออกว่ามันมี Phantom Sniper ตัวใหม่มาก็เลยมาทำคลิปนะครับแต่เพชรไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เดี๋ยวก็เลยมีดองแค่นั้นนะ แอสโตน เหมือนน่าจะพอแลกแอสโตนได้ทีนึงก็เลยขอดูก่อนนะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะว่าสามารถแลกแอสโตนได้เปล่าแล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้สุ่มไหม แล้วก็หลังจากย่อยตัวละครเสร็จเลยนะครับแล้วก็ไปแลกไอ ตัวแท่งผลึกที่เราสุ่มพวกตู้ใหม่ๆเนาะเอาไปแลกในราคา Exchange แล้วนะครับก็ได้สุ่มทีนึงแหละแอสโตน ก็ทำไมนับพวกการเพิ่ม rate ตัวละครของ Grand Summoner ที่เป็นธาตุมืดนะจะได้ตัว crossover มาสักตัวก็กำลังดีนะ ว่าผมเล่นเกมเนี้ยด้วยคติที่ว่า ตัวละครเก่งก็ดีแต่ตัว crossover มันหาไม่ได้แล้วสุ่มได้ย่อมดีกว่าตัวละครที่เก่งครับ แล้วก็นั่นแหละครับไม่ได้จิว โอ้ยแม่งเอ้ย ก็สำหรับใครว่าผมสุ่มดีไม่ดีก็ ติชมก็ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยถืออยู่แล้ว ส่วนใหญ่หลักๆก็เล่นเกมนี้เพราะ crossover นะ อย่างที่เคยพูดไปตอนคลิปแรกๆตอนทำ Summoner ไอ้ Grand Summoner นะว่าผมเล่นเกมนี้เพราะว่าตอนอีเวนต์ไอ้ Goblin Slayer เข้านะผมเล่นเพราะ crossover นะผมไม่ได้เล่นเพราะว่าตัวเกมเป็นแรงจูงใจสักเท่าไหร่นะส่วนตัวละครเกมมันก็เจ๋งดีตั้งแต่เล่นมานะ บางตัวแม่งเก่ง OP กว่า crossover หลายขุมเลย หลักๆก็ crossover มันก็เก่งแต่เก่งแค่บางพวกนั่นแหละอย่างพวกไอ้ เรื่องไซตามะอย่างเงี้ยวันพันแมนอ่ะมันก็เก่งหลายตัวละครอยู่นะ ก็เดี๋ยวไปต่อกับอีก ID หนึ่งนะซึ่งอีก ID หนึ่งก็เล่นใน LD Player เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบมีคอมที่บ้านแล้วแบบมือถือมีเครื่องเดียวแล้วอยากเล่นสุ่มเพลินๆไม่มีอะไรว่างๆทำก็ แนะนำนะครับ LD Player เล่นได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปต่ออีก ID เลยแล้วกันนะแป๊บนึง ก็มาต่อกับ เรียกว่า ID ได้ไหมเรียกว่า อีกหนึ่ง อีก นั่นแหละเรียกว่าหนึ่ง <laughs> ID อีกหนึ่ง ID แล้วกันที่ผมเล่นใน LD Player นะแล้วก็ อย่างเช่นเคยนะครับตอนแรกอะผมตั้งใจว่าจะเก็บเพชรไว้แบบเยอะๆเลยแล้วค่อยสุ่มตู้หลายๆเดือนถัดไปนะแต่ว่า มิรันดานางสวยจริง <laughs> อยากได้เหมือนกันนะ ส่วน ID นี้ผมก็ขอพูดถึงความเป็นมานิดนึงนะก่อนจะแบบสุ่ม ไม่ได้เล่นสุ่ม 4 สุ่ม 5นะอันนี้ก็ได้มาตัวนี้ได้มาตอน ให้เลือกประจำวันนะก่อนที่มันจะหมดวันที่10เดือน10อะ ไอเลือกไออะไรนะเรียกลืมชื่อไปแล้วก็นั่นแหละก็คนเล่นทันก่อนวันที่10เดือน10ก็น่าจะรู้ว่าไอที่ให้เราสุ่มฟรีวันละตัววันละตัวจนกว่าเราจะได้ตัวที่เราพอใจนะผมก็เลือกตัวนี้มา อันนี้ก็สุ่มได้ตอนตู้ไอ ตัวอะไรวะมันอยู่ข้างๆตู้ผมลืมแล้ว เอ๊ะชิวฮีโร่ป่ะจำไม่ได้ขออภัยนะ แต่หลักๆอะที่ผมเล่นไอดีนี้ต่อก็เพราะว่าผมสุ่มได้ลิซ่านะตอนที่มันมีตู้เพิ่ม rate ลิซ่ากับคริสติน่านะครับ <laughs> ลืมชื่อ ก็จะคิดเรดฟิลซะแล้วไม่ใช่ ส่วน ผมพูดอย่างนี้ก่อนนะถ้าสมมุติว่าไอดีเนี้ยมันสุ่มได้5 multi นะโดยรวมแต่ถ้าสมมุติ1ถึง4อ่ะสุ่มได้ตัวมิรันดามาก่อน ก็อยากจะลองสุ่มอุปกรณ์ใหม่เหมือนกันนะครับ มีอุปกรณ์ของมิรันดาเซียร่าอารูลู เลม ประมาณนี้นะครับไม่มีของไอ อะไรนะไอ เนอริมนะครับเพราะว่าเนอริมน่าจะเป็นอุปกรณ์แบบปกติป่ะสามารถแลกได้มั้งอันนี้ไม่มั่นใจนะก็พูดลอยๆไปเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวข้างตู้ทั้งหมดรวมถึงหน้าตู้อุ้ย คุณผู้ชม มิรันดาใช่ไหม นี่มิรันดาใช่ไหม เฮ้ย สองตัวด้วยคุณผู้ชม อาจจะข้างตัวหนึ่งข้างตู้ตัวหนึ่งมิรันดาตัวหนึ่งโอ้ยเซียร่าก็ดีอยู่ครับดีโอเคเพราะว่าไม่เคยมีสักไอดีหนึ่งออกยากอยู่ตอนตู้นางมาก็ออกยากนะเซียร่า <laughs> เคยสุ่มไหมวะ เคยสุ่มแต่อีเวนต์ไอตู้ก็ซิล่ามั้งโอ้โห พอดีใจไหมครับเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นนาโตะชิโนบิก็จะพูดว่าโอ้สุดยอดเลยนะครับมันก็ เทียบได้ว่าปลดเส้นทางได้เลยนะแต่ว่าไอดีเนี้ยมันก็ limit break ได้นะครับ5ขั้นแต่ว่าไอตัว limit break อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเอาตัวซ้ำมากินก็ได้ไงมันสามารถเอาไอเหรียญ LB Stone อ่ะเหรียญ limit break แทนตัวละครนั้นๆได้นะครับ5เหรียญแต่ไม่เป็นไรครับได้ดีกว่าไม่ได้นะดีกว่าได้ตัวอะไรกันไม่รู้กลายเป็นได้น้องนางเธอมา2ตัว สวยอ่ะอาจจะ อย่างนี้นะผมขอเล่นแบบว่า คลายเครียดอะไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากนะไม่ได้จริงจังเท่ากับ Summoner War แล้วก็นาโตะชิโนบินะแต่แบบอยากจะเก็บ ร่างนี้ไว้สักตัวหนึ่งแล้วก็ โอ้โหเคนร่างนี้แทนแล้วก็เอาเหรียญ LB Stone เพิ่มให้เป็นขั้น5แทนนะเสียดายนางสวย โอ้ยคุณผู้ชม จะเป็น เซียร่าหน่อยแล้วก็มิรันดาก็ไม่ได้เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า โหมาดีครับทรงมาดี <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> ดีทีเดียวที่เหลือก็เงียบกีบเงียบกีบหมดเลย <laughs> ก็รีบๆไปเลยนะครับอันนี้น่าจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แปลกใหม่ให้ตื่นตาตื่นใจเนาะ มิรันดาตัวเดียวพอเลยผมจะพอใจแล้วก็จะพอเลย ลุงได้ปะต้องสอนลุง ขอไอ้ตัวขวานลงมา ไล่ซึ่งขวานไล่ซึ่งฟ้าผ่า พระเจ้า เฮ้ยตัวหนึ่ง มิรันดา <laughs> ก็อาจจะฟังดู น่ารำคาญหงุดหงิดไปหน่อยนะแต่ผมโลภอะอยากได้มิรันดาแต่มันก็คือ เลโอนี่ สวยมิรันดากู เฮ้ย ไม่มงคล นี่ดีกว่า <laughs> ไปเอาหน้าเล็มเดี๋ยว ไปจบที่การออกมาเป็นเล็มนี่จบเลยนะครับ ไม่ใช่เล็มรีซีโร่นะคนละเล็มกันนะอย่าเข้าใจผิดนะครับเล็มเหมือนกัน ตัวละคร original ของเกมเล็มนะครับ ที่สามารถสร้าง debuff ดาบหัก แล้วก็ก่อแตกให้อีกฝั่งได้ใช่ปะ มันจะก่อแตกอะใช่แต่ว่าอีก buff หนึ่งมัน buff อะไรว่าดาบลดลงหรือเปล่าหรือว่า อะไรเนี่ยแหละเซร่าปากตบปากทีพูดซ้ำทำบ้าอะไรล่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องพูดว่ามิรันดาไปพูดเซียร่าเฉยเลย <laughs> กูก็ลวนหมดแล้วได้เซียร่ามา2ตัวยังลวนๆอยู่นะครับ ก็ <laughs> เซียร่า อดสุ่มนะครับอุปกรณ์มิรันดาไม่มาสักตัวเลย <laughs> โอ้ ก็ตามนี้นะครับคุณผู้ชมก็ <laughs> เซียร่ามา2ตัวส่วนตั๋วนี่ไม่สุ่มจริงๆนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะจะพยายามเล่นๆให้ได้ตั๋วครบนะ เพราะว่าตัวโปรแกรมที่ผมใช้อ่ะ LB Player มันก็แบบ เหมือนจะไม่ค่อยดีด้วยอ่ะพอเล่นๆไปอยู่บางทีมันก็จะขึ้นว่าGoogle Play Play Store หยุดทำงานอะไรไม่รู้แล้วมันชอบขึ้นทีๆนะ น่ารำคาญ อ๋อแล้วไอดีนี้ผมจำได้ผมเล่นดองตั๋วไว้เหมือนกันแต่ไม่ได้ทำคลิป ครบเลยอะตั๋วตอนที่มันแจกประจำวันกี่วันไม่รู้ครบอะประมาณเกือบ20กว่าตัวได้ป่ะแล้วก็ไม่รวมตัวด่านนะผมซุ่มหมดนั่นอะได้ฟีโร่มาตัวหนึ่ง <laughs> แล้วแบบ ไม่ได้เล่นแล้วครับ ได้มาตอนวันใกล้ๆจบอีเวนต์แล้วแบบผมไม่ได้เล่นแล้วครับ <laughs> แล้วช่วงนั้นก็กำลังไปทำคอนเทนต์แล้วก็จริงจังกับนารูโตะก็เลย ตรงๆนะก็เลยเหมือนทิ้งเกม Grand Summoner ไปเลยอ่ะของคอมนะแต่มือถือก็เล่นอยู่มั่งแหละ แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปสุ่มแล้วเท่าไหร่นะครับเกม Grand Summoner เพราะเนื่องจากตัวเกมมันก็ ถามว่ามันแจกไหมมันแจกของมันก็แจกนะแต่เพชรมันได้น้อยมันได้มันก็ได้แหละแต่มันได้น้อย อารมณ์เดียวแบบว่าเหมือนเราเล่นนาโตะชิโนบินะถ้าสมมติคุณดูทั้งนาโตะแล้วก็ดูทั้ง Grand Summoner นะ อารมณ์มันก็แบบว่านารูโตะอะ มันตัด week แล้วมันให้อีกทีนึงอะเยอะ หรือว่าบางกิจกรรมบางวันเกิดใครอะไรมาเงี้ยลุงตุงนางบวกกับตัวด่านอะไรทั้งหลายทั้งแหล่มันได้เพชรเยอะ มันเลยมีโอกาสในการทำคลิปของเกมในการสุ่มมากกว่า Grand Summoner ซึ่งตัว Grand Summoner ถามว่าด่านมันไม่แจกเพชรหรอตัวกิจกรรมไม่มีหรอมันมีทั้งมีทั้งแจกแล้วก็ตัวด่านก็แจกเพชรเยอะด่านพวกนี้มันก็วนๆไปสมมติอย่างไอ้ด่านไอ้ตัวโกเลมไฟเนี่ย สมมติมันอีกหนึ่งวันออกไปใช่ป่ะมันมีด่านอื่นมาแทนเงี้ยมันก็แจกค่าเพชรเหมือนกัน แต่ว่าอัตราในการได้เพชรของมันอะ ได้น้อยมันเลยโอกาสในการทำคลิปแบบน้อยกว่านะครับส่วนใหญ่ถ้าผมจะทำก็เนี่ยแหละพวกไอดีดองๆนะพูดถึงก่อนนะว่าโอ้เดี๋ยวว่า ไอดีดองๆก็จะมีเพชรดองๆแบบว่าเล่นไว้สัก ถ้ารวม ตั้งแต่ตู้ลิซ่านี้ก็ประมาณ2 เดือน2 เดือนได้แล้วหรือเปล่าหรือนานกว่านั้นไม่รู้นะแต่ก็เนี่ยแหละครับ ก็คือเล่นไว้ตั้งแต่ตอนไอที่เพิ่มโอกาส rate ตู้ลิซ่านั้นแล้วก็ ปล่อยเพชรดองไว้เนี่ยก็205 260ไม่ใช่50ซึ่งถ้าถามว่าตอนนั้นไอดีนี้ก็คือสุ่มนะสุ่มตอนเริ่มมาก็สุ่ม ตู้ลิซ่ากับตู้ที่มันมีตัวเนี้ย ไอ ออกัสเนี่ยแต่ผมจะไม่ได้ว่ามันตู้อะไรนะ โอ้รู้แหละว่าอยากให้สุ่มอ่ะแต่คือแบบออกยากจริงๆนะไอชาแมนคิงเนี่ย ก็ถ้าเดี๋ยวที่ผมเงียบไปเนี่ยไม่ใช่แล้วนะกำลังนึกอยู่ว่าจริงๆอ่ะผมก็อยากได้นะไอโยศกับไอฮาโอกับไอ ทาโอเลนเนี่ยขออภัยนะถ้าออกเสียงผิด ฮาโอกับทาโอเลนก็อยากได้นะครับแต่ว่า มันก็ออกยากแล้วเหมือน crossover ทั่วไปอ่ะถ้าดวงมันจะมีจริงมันจะได้มันก็ได้ครับมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไอโยศกับไออะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้โยศกับแอนนาป่ะ อันนาหรือแอนนาเนี่ยอันดิ อันวะ นั่นแหละ อันหรือแอนก็ขออภัยนะผมไม่เคยดูเรื่องชาแมนคิง ส่วนแอสโตนผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะ รอตู้ที่มันแบบไอ้รอรอบที่มันแบบแอสโตนน่าสนใจกว่านี้คือจริงๆให้ผมพูดก่อนนะว่าตอนนี้แอสโตนจริงๆก็น่าสนใจนะพวกตัวธาตุมืดที่เพิ่ม rate มาในหน้าแอสโตนเนี่ยคือมีแต่ตัวดีทั้งนั้นเลยนะครับใช้งานจริงได้หมดเลย ถามว่าแอสโตนอ่ะจริงๆมันก็น่าสนนะครับแต่ว่าผมรอเป็นช่วง All Star และเป็นช่วงที่แบบเพิ่ม rate ของการได้ตัวพวก category พวก Knight of Blood นะครับ พวกวอล์กพวกตัวอื่นๆใน category นั้นอ่ะผมชอบนะ ของ category หรือว่าพวกเรียกไงเดีย กลุ่มเหรอกลุ่มสังกัดอะไรเงี้ยของ Knight of Blood นะผมชอบ ส่วนธาตุมืดก็ดีแหละแต่ว่าไม่เอาแล้วกัน มันดีนะ จริงๆอ่ะมันน่าสุ่มนะแต่ผมไม่เอาแล้วกัน บวกกับไอ โอกาสผมมองว่าโอกาสในการได้พวก crossover รอบนี้ผมว่ามันยากว่ะจริงๆ เพราะว่า ถึงผมจะยังไม่ได้ลองทำรีสุ่มเหมือนตอน ไอ Shield Hero 2นะแต่ผมแค่แบบ ผมรู้สึกได้อ่ะ ว่ามันยากอะเดี๋ยวไปต่อกับ ID หลักตัวเองนะ ID หลักผมก็จะสุ่มสักทีนึงแล้วกันไปต่อเลยแล้วกัน แล้วก็มาต่อกับ ID หลักตัวเองอีกเช่นเคยนะครับ ก็อันนี้ในมือถือนะครับ ไม่ใช่ใน LD Player ในคอมแล้วนะ ส่วนที่ผมพูดว่า จริงๆไอสโตนมันน่าสน แล้วก็พวกตัวตู้ของชาแมนคิงอ่ะผมก็สนนะตัว crossover ผมชอบสะสมนะ เพราะว่ามันเป็น limited เนาะมาแค่ช่วงๆ หรืออย่างบาง crossover มันอาจจะไม่มาอีกแล้วก็ได้เราจะไปรู้เหรอ ถ้าเกมไม่เอาเข้าอ่ะเนาะ เอาอย่างนี้คุณผู้ชมสังเกตง่ายดีกว่า ถ้าสมมติคุณเป็นคนเล่น Grand Summoner นะ หรือไม่ต้องก็ได้คุณดูแค่เปรียบอย่างเงี้ย อย่างเห็นป่ะ อย่างตู้ไอ โยกับ อันนาเนี่ย มันก็ยังมี ตู้แบบสุ่มปกติกับตู้ที่แบบ step up ใช่ไหม แล้วคุณผู้ชมเห็น step up ของไอ ฮาโอกับทาโอเลนป่ะ นั่นแหละครับ ไม่มีผมสุ่มไปแล้ว ไม่ออก เอาตรงๆ ไม่ออก <laughs> มันเกลือ แล้วก็ที่ผมไปทำคลิปสุ่มไปล่าสุดมันตอนนู้นอ่ะ ก็นั่นแหละมันเกลือ ผมไม่มี crossover ในชาแมนคิงไม่ได้สักตัวเลยนอกจากผมจะต้องสะสมตั๋วให้ครบ สักเกือบ10ของไอ โยเนี่ยอาจจะให้เกือบสักเกือบ10แต่ไม่ถึง10นะ แต่ไอ RO กับทาโอเลนเนี่ย น่าจะเก็บให้ครบ10กว่าแล้วค่อยสุ่มทำคลิปทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังก่อน ก็ไอดีหลักนะครับ คือได้ก็ดีไม่ได้ก็ มันก็ไม่ได้ครับ late game เนี้ยเนี่ยมันไม่ได้หรอก เพราะว่า ตัว original ของเกมอ่ะพวกตัวละครใหม่ๆอ่ะเนาะถ้านับมาตั้งแต่ตัวหลังๆอ่ะ ถ้าที่จำความได้ผมสุ่มตู้พวกมัน ผมก็ไม่เคยได้ตัวพวกมันมาสักตัวเลยอ่ะ ตัว original ของเกมโอกาสมันออกยากยากกว่า crossover นะในความคิดผมอ่ะผมว่ามันออกยากแบบยากจริงๆนะ ต่อให้สมมุติว่ามันเขียนว่า drop rate drop ขึ้นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เชื่ออย่างเนี้ย Increase event item drop rate by 50% มันก็เขียนอย่างนี้ทุกทีอ่ะแล้วเป็นไงผลปรากฏความจริงแล้วก็ไม่ออกคุณผู้ชม Increase event item drop rate by 50% ไอ้ยาเขียนซะดูดีแต่แม่งไม่ออกไอ้เวร เนี่ยก็ตามนี้ครับ rate ไอ rate เนี่ยต้องบอกกันนะว่า มันคือ rate ที่เราต้องเสียเพชรจริงๆนะ เพชรไอ เนี่ยไอที่มันขึ้นว่า0นะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่ไม่ใช่3นะเพชรเติมอะเอาง่ายๆ แม่ง rate 4.0% น่ะคือแบบนารูโตะว่าแย่แล้วนะไอเกมนี้แย่กว่าอีกเอาจริงๆนะ นารูโตะมันยังไม่น่าเกลียดขนาดเนี้ยเอาตรงๆนะ ก็ถ้าสมมติเป็นผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นแต่ว่าเล่นมาสักพักแล้วแต่ไม่เคยเติมอ่ะมันก็จะมีไอแพ็ควนมาที่มันเขียนว่า new อะไรสักอย่างอ่ะผมจำไม่ได้แต่มันจะประมาณ35 บาทนะครับ ก็จ่าย สนใจก็จ่ายได้นะ35 บาท35 บาทแลกกับการได้ลุ้น ผมใช้คำว่าได้ลุ้นเลยนะถ้ามีไอตัวเติมตรงนี้นะผมกดเติมสุ่มไอ step up ของ RO ไปเลยนะก็ไม่ได้ RO หรือ RO เนี่ย ก็ ถ้าผู้ชมท่านใดที่เล่นแล้วมีผมก็แนะนำนะถ้าอยากได้มิรันด้าจริงๆนะสุ่ม step up อ่ะผมว่าน่าจะออกมากกว่านะ50เพชร step up ครั้งที่1ถึงมันจะบอกว่า step 1มันไปเพิ่มแอนนากับ ไอ อะไรวะลืมชื่อแก ก็ตามนี้แหละครับก็ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มมันจะเขียนว่าเพิ่มต่อสองตัวนั้นนะไอ เนอริม เนอริมกับ NR ก็ถึงแม้ว่า step up ครั้งที่1มันจะเขียนว่ามันเพิ่มเนอริมกับอารูลูก็เหอะแต่จริงๆมันก็มีโอกาสออกหมดเลยครับภายใน4 3 step up เนี่ย Yellow Gem อ๋อไอแท่น gem นะเอาไว้แลก exchange อะ ว่าจะเอาไปแลกถ้ามีครบสะสมครบ30ก็เอาไปแลกไอ ตัวละครได้ที่เราต้องการเลยนะแต่คุณผู้ชมคิดงี้ก่อนนะ30อะใครจะเก็บถึงผมถามแค่นี้แหละต่อหนึ่งครั้งที่มันมานะต่อตู้อะ เพราะว่า50เพชรได้ไอ้แท่งนั่นนะที่เอาไปแลกในราคา exchange แค่หนึ่ง ถ้าคุณอยากจะครบ30อยากได้ตัวแบบการันตีไปเลยอะเท่ากับคุณต้องเสีย 1,500 เพชรแล้วผมถามหน่อยว่า ผู้เล่นสายฟรีอะ มันจะไปอยู่มันจะไปแลกยังไงได้เนี่ย สมมติคุณอยากได้มิรันดาเนี่ยคุณแลกไปเลย30แท่งไอ้แท่งอะไร gem อะไรเนี่ย โอ้แล้วใครจะไปได้บ้าโอ้ หรืออย่างคุณเติมหนักๆจริงๆอ่ะผมต้องถามหน่อยว่า สักกี่พันดีกว่ากี่พันแล้วกี่หมื่นดีกว่า โอ้โหเถื่อนจะตายเอาตรงๆนะให้ผมมองอ่ะเกมนี้มันก็หลักๆต้นฉบับก็มาจากเกมญี่ปุ่นแหละมันก็เป็นของ QOO App อ่ะเนาะ แล้วค่อยมา Play Store ละมั้ง เพราะว่ามันภาษาอังกฤษมันก็รองรับไงไม่เหมือนอย่างไอ้นาโตชิโนบินะภาษาอังกฤษแม่งก็ไม่มีไม่รองรับ คุยกับ GM ทีนึงหรือแอดหรือว่าพวกฝ่าย บริการลูกค้ามันก็ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะเนาะเกมนี้น่าจะคุยภาษาอังกฤษได้แหละเพราะเกมมันเป็นเกม global เซิร์ฟ global เนาะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ สุ่ม ตัวละครสุ่มหาตัวละครใหม่ของ Phantom Sniper อย่างมิรันดา สรุปผลประกอบการก็คือ 3 ID นะ ID มือถือ 1 แล้วก็ ID ของ แล้วก็ ID ของ MD Player 2 ID นะครับ ก็สรุปไม่ได้มิรันดาสักตัวหนึ่งเป็นเพชรทั้งหมดก็ราวๆ400 เพชรนะครับ ราวๆนั้นนะ เพราะว่า ID มือถือเนี่ย ID หลักก็สุ่มไป 50 เพชร ตัวเมลตี้ที่เป็นหลักก็ 100 เพชร ก็เป็น 150 บวกกับของ ID ลิซ่าที่ได้เซล่ามา 2 ตัวก็เป็น 250 ก็ทั้งหมดเป็น 400 เพชรนะ 400 เพชร ไม่ได้มิรันดา อ่ะฮะ <laughs> เพราะว่าต่อให้สมมุติว่ามันคนละ ID กันก็จริงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า มันไม่ได้เหมือนอย่างนารูโตะนะว่าแบบ สุ่มไปแล้วเราสะสม step ได้ที่ไหนอ่ะมันก็ไม่ได้สะสม rate มันก็ยังคงเกลือเช่นเดิมนะถ้าเทียบกับนารูโตะชิโนบิเนี่ยถึงจะมองว่าการออกมันเกลืออย่างนั้นอ่ะแต่สมมติว่าเราสุ่มไอ้ตู้ตู้หนึ่งไปเงี้ยมันถึง step ที่3 step ที่5เงี้ยมันก็ยังแบบ up rate ใช่ไหม up rate ไอ้ตัวนั้นแบบ7ดาวแท้7ดาวฮีโร่เงี้ยให้เป็น 25% หรือว่า อะไร 10% อะไรเงี้ยแบบมันเพิ่มโอกาสให้แบบคนสุ่มแบบ เห็นแล้วยังชื่นใจนะว่าแบบมันยังดีเว้ยแต่เกมนี้ไม่ no มึงอยากได้ใช่ไหมมันก็เติมสุ่มดิ ถ้าเติมสุ่มแม่งก็ไม่ใช่ว่าจะออกนะสมมติเนี่ยคุณกดอันเนี้ยเนี่ย <laughs> แล้วคุณเติมไป ปุ๊บ เอ้ย อันเนี้ย คุณมันก็ไม่ได้การันตีอะไรให้คุณนะว่าคุณจะได้มิรันดา หรือเอาง่ายๆนะเอาแบบมองแบบง่ายๆนะ step up อันเนี้ยผมถามได้เลยว่าถ้าสมมุตินะสมมุติจริงๆนะแบบ คุณสุ่ม step แรกคุณเติมไป35 บาทผมก็บอกก็ไม่รู้เพราะแม่งไม่ได้บอกว่าการันตีนะ เขาบอกว่า1 1คูณ1การันตี5ดาว Evolution Unit ไม่ได้การันตี ตัว4 5ตัวนี้เลยนะครับอารูลูเนอริมเลมเซล่าและ มิรันดาไม่การันตี ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้แหละครับขอจบไปไวๆนะหัวร้อน ขอบคุณครับ